โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการ craft ภายในเกมนี้นะว่ามันมี craft อะไรบ้างนะ ผมจะอธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็หลักๆนะครับ จะไม่เจาะลึกเรื่องรายได้กับพวกอะไรที่มันยุบยิบยุบยิบแบบเป็นตัวเลขนะครับผมอ่ะการ craft ในเกมนี้มันก็จะมีอยู่ประมาณ สาม แบบหลักๆครับ แบบแรกคือ craft ของ combat ของ combat ก็อย่างเช่นพวกอาวุธอ่าหมวกเสื้อหรือว่ารองเท้า หรือว่ากระเป๋าอะไรพวกเนี้ยหรือผ้าคลุมนะครับ อะไรก็ตามที่เราใช้ต่อสู้เนี่ยเราเรียกว่า craft ของ combat เนาะการ craft ประเภทที่ สอง คือการ craft ยาครับผมจะเป็นพวกยากับอาหารอย่างนี้นะครับผมซึ่งมันจะแตกต่างจากของ combat นิดหน่อยเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ แล้วก็การ craft ประเภทสุดท้ายนะครับประเภทที่ สาม คือการแปรรูปนะครับผมอย่างเช่นตอนแรกเราเนี่ยเราตัดไม้มาสมมุติเราไปแกะนะ เราตัดไม้มา มันก็จะได้ไม้มาเป็นท่อนแบบนี้นะครับผม แต่ว่าเราสามารถเอาไปแปรรูปให้มันกลายเป็นไม้แบบแท่งๆเงี้ยได้ครับ เหมือนไม้อัดประมาณนี้ก็คือ แปรเพื่อเอาไปใช้งานเอาไป craft ของต่ออะไรอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยาก craft หอกสักอันหนึ่งอ่ะผมเลือกสักอันหนึ่งเอาเป็น หอกสามง่ามแล้วกันนะครับผมปุ๊บแล้วเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างมันจะบอกวัตถุดิบที่ใช้ craft นะครับนี่จะเห็นว่ามันใช้ไม้ที่เป็น plank เนี่ยยี่สิบอัน แล้วก็ใช้เหล็กที่เป็นบาร์แล้วเนี่ย steel bar เนี่ยสิบสองอัน แล้วก็ใช้ artifact ของตัวหอกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคือถ้าเราจะ craft ของ combat เนี่ยมันต้องเอาของที่เราแกะได้เนี่ยไปแปรรูปก่อน อย่างตอนแรกเราได้ไม้มาเป็นท่อนนะครับ เราก็ต้องเอาไปอัดให้มันกลายเป็นไม้ plank ก่อนนะครับผม หรือว่าได้เหล็กมาแบบเป็นก้อนๆเนี่ยต้องเอาไปทำให้มันเป็น steel bar ก่อนนะเป็นแท่งๆอย่างนี้ อะไรประมาณเนี้ยครับถึงจะใช้ craft ได้ อ่ะมันก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบหลักๆ ตามนี้ก็คือ craft ของ combat แล้วก็ craft อาหาร craft ยารวมถึง craft เป็นของแปรรูปนะครับ ซึ่งไม่ว่าเราจะ craft อะไรใน สาม ประเภทนี้ก็ตามเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า return rate นะครับ return rate คืออะไร return rate คือสิ่งที่เรา craft ไปแล้วนะครับ มันจะทำให้เราได้ของคืนมา หรือเอาง่ายๆ คือเราใช้ของจำนวนหนึ่งเพื่อ craft แต่ว่าเราจะใช้ไม่หมดนะครับ อ่ะพูดอาจจะงงเดี๋ยวผม craft ให้ดูเลยแล้วกัน อย่างเช่นผมอยาก craft หอก tier หกนะครับผม วิธีการก็คือผมก็เลื่อนหาหอก tier หกก่อนเลย หรือว่าจะกดตรงนี้ก็ได้นะ ดูอันเฉพาะอันที่เรา craft ได้ก็จะได้ง่ายๆนะครับ อ่า อย่างเช่นผมจะ craft หอกธรรมดานะ tier หกสิ่งที่ใช้ก็คือไม้ สิบหก อันนะครับที่แบบอัดอ่าแปรรูปแล้วเนาะ แล้วก็เหล็ก แปด อันที่แปรรูปแล้วเช่นกันนะครับผม ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีค่าตรงนี้อยู่ครับ มันเขียนว่า return rate สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์มันคือค่าที่แบบว่าเรา craft ไปแล้วเราจะใช้ของแบบไม่ถึงตามที่มันกำหนดอะอย่างเช่น ผมมีไม้อยู่ สิบหก แล้วก็มีเหล็กอยู่ แปด พอดี แต่เวลา craft ไปจริงๆอะครับ มีโอกาสที่แบบมันจะคืนของเรามา ก็คือเราเราเสียน้อยกว่าค่าที่มันกำหนดมาให้เราใช้นั่นเอง วิธีการเพิ่ม return rate มีวิธีไหนบ้าง วิธีการเพิ่ม return rate เนี่ยมี สอง วิธีหลักๆ อันนี้คือที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยครับที่ที่เรา craft สมมุติผม craft อยู่ที่เมืองริมเฮิร์ตนะครับ ให้เรากดไปที่เมืองนะครับ กดตัว M ขึ้นมาแล้วกดที่เมืองหนึ่งครั้ง จากนั้นมันจะมีลูกศรตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมา จะเห็นได้ว่ามันมีบอกครับว่าเราได้โบนัส craft อะไรบ้างในเมืองนี้ อย่างเช่นผม craft ของที่เมืองเนี่ย จะเห็นว่ามันบวกเรื่อง craft ดาบ อ่า แล้วก็ธนูนะครับ แล้วก็คาถา arcane นะครับผม แล้วก็รวมถึง หนังนะครับที่เป็นเกาะหัวก็คืออ่า helmet นะครับก็คือเกราะของหัวนั่นเอง แล้วก็มี refine โบนัสตรงนี้ก็คือไฟเบอร์นะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวไปพูดที่หลังอ่ะเรามาดูที่โบนัส craft ก่อนนะครับ ก็คือ crafting bonus เนาะจะเห็นว่ามันบวกดาบนะครับกับธนู ซึ่งหอกเนี่ยมันไม่บวกนะครับอ่ะผมจะให้ดูหอกนะครับ เห็นไหมผม craft หอกเนี่ย return rate อยู่ที่ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์อ่ะหอกไม่บวกนะ แต่ถ้าผมไป craft อย่างอื่นแทนที่ไม่ใช่หอกเอาเอาเป็นธนูแล้วกันเพราะเมื่อกี้มันมีบวกธนูใช่ไหมครับนี่ พอ craft ธนูจะเห็นว่ามันเป็น ยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ return rate เพิ่มขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ในแต่ละเมืองก็จะต่างกัน ซึ่งถ้าเราอยาก craft อะไรแล้วได้ return rate เยอะๆเนี่ยเราก็อาจจะขนของไป craft ที่เมืองนั้นอย่างเช่น Bridgewatch อ่ะผมกด Bridgewatch ให้ดูนะ อาจจะเป็น crossbow เป็น dagger เป็น curse แล้วก็เป็นเสื้อเหล็กนะครับผมประมาณนี้อ่ะยกตัวอย่างอีกสักอันหนึ่งเอาเป็น Fort Sterling เมืองหิมะนะครับอ่ะ Fort Sterling เนี่ยจะเป็นค้อนหอกแล้วก็คทาฮิวนะครับผมแล้วก็เกราะเหล็กนะครับผมที่เป็นส่วนหัว ประมาณนี้ครับผมก็คืออย่างเช่นถ้าผมอยาก craft หอกได้ return rate เยอะๆเนี่ยผมก็ต้องไป craft ที่เมืองขาวนะ เทียบกับ craft ที่ Lymhurst เนี่ยก็คือผมได้แค่เนี้ยสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าผม craft ที่เมืองขาวก็น่าจะเป็นประมาณเนี้ยยี่สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมส่วนวิธีที่สองเนี่ยในการเพิ่มค่า return rate เนี่ยคือเราใช้แต้มโฟกัสครับ นี่ครับมันจะมีติ๊กตรงนี้ให้เราใช้โฟกัสในการ craft เมื่อเรากดปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็น สี่สิบสามจุดห้า นะครับก็คืออ่ะเยอะมากๆนะครับถ้าเราใช้แต้มนี้ในการ craft ด้วยเนี่ยจะทำให้เราได้ค่า return rate สูงขึ้นไปอีกนะครับผมอ่ะแล้วถามว่าค่าโฟกัสเนี่ยหาจากไหน ค่าโฟกัสเป็นเหมือน Energy ในเกมเนี่ยครับที่เรามีพรีเมียม ซึ่งมันได้จากพรีเมียมครับ หากตัวละครเราเนี่ยมีพรีเมียมอยู่ค่าโฟกัสมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมต่อวันวันละหมื่นเก็บตันได้สูงสุด สามหมื่น อะไรประมาณนี้ก็คือต้องรอเวลาเพื่อชาร์จแล้วก็ต้องมีพรีเมียมด้วยถึงจะขึ้นนะครับ คนไม่มีคือไม่ไม่มีค่าโฟกัสนะครับประมาณนี้ รวมถึงสามารถเพิ่มค่าโฟกัสได้จากยานะครับผมที่เพิ่มค่าโฟกัส ซึ่งสามารถซื้อได้ในร้านค้าบางร้านแต่มีขายน้อยมากๆ คือแทบจะไม่มีขายเลยนะครับผมส่วนใหญ่ได้จากพรีเมียมนะครับกับการเปิดกล่องของพรีเมียมก็มีโอกาสที่จะได้รับยานี้เนาะเมื่อกินไปแล้วก็จะเพิ่มค่าโฟกัสนะครับผมทีนี้มาดูการ craft ของในแต่ละประเภทกันครับ ของประเภทแรกผมขอยกตัวอย่างเป็นของ combat นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาทดสอบไอ้ return rate ตรงนี้กันอ่ะอันนี้ผม craft ได้สิบสองอ่า สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมใช้โฟกัสไปกลายเป็น สี่สิบสาม เดี๋ยวดูนะครับว่า สิบหก กับ แปด เนี่ยของผมจะเหลือเท่าไหร่หลังจาก craft เสร็จนะครับอ่ะวิธีการกด craft เราก็แค่กด craft แล้วก็จ่ายเงินไปนะครับ ส่วนในเรื่องของเงินเนี่ยมันจะถูกจะแพงเนี่ยอยู่ที่อะไรเราสามารถดูได้ตรงนี้ครับ เรากดตัว N ขึ้นมานะครับ แล้วเราเลือกร้านที่เราจะ craft อย่างเช่น ผมจะ craft หอกนะต้องไป craft ที่ร้าน craft อ่าอาวุธ hunter นะครับ ก็จะเห็นว่าเรากดมาปุ๊บมันมีขึ้นให้ดูทุกแห่งเลยนะครับ ว่าที่มีในเมืองเนี่ยมีแหล่งไหนบ้างที่เป็นร้านที่ craft อย่างนี้ได้นะ เราเอาเมาส์ไปชี้ครับ มันจะมีจำนวนบอกตรงนี้อยู่นะครับผม มันจะมีของคนธรรมดานะ ถ้าของคนธรรมดาก็คือตรงนี้ เราก็ดูว่าค่าเหรียญตรงเนี้ยมันเยอะไหม คือถ้ามันเยอะมันก็จะ craft แพงขึ้นนะครับผม เอาง่ายๆเมืองไหนถูกก็นั่นแหละ ก็ก็อันนั้นแหละ อย่างเช่นตรงเนี้ยครับของผมเป็น สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมอ่า ตรงนี้เป็น สองพันสี่ร้อย แล้วผมขอดูค่า craft หอก tier หกหน่อย อ่าเนี่ยครับเป็น สี่พันหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปดูร้านที่มันน้อยกว่านี้ให้ดูนะครับ เอาง่ายๆเลย อันนี้ใกล้ๆครับ มี ห้าร้อย อยู่อันนึงอ่ะเดี๋ยวเดินไปให้ดูนะครับ อ่าผมถึงร้านที่เราคุยกันไว้แล้วครับ มาดูนะครับ จาก สี่พันหนึ่ง เหลือ แปดร้อย ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือค่า craft จะถูกลง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะ craft เนี่ยก็เช็คด้วยนะครับ เช็คทุกร้านเลยก็ได้ เราแค่จะ craft อันไหนเรากดไปมันก็จะขึ้นมาให้เป็นแสงนะครับผม เราก็เอาเมาส์ชี้ดูเลยว่าอันไหนมันถูก อันไหนถูกเราก็เลือกอันนั้นก็ก็แค่นี้เองนะครับผม เมื่อกี้จากค่า craft นะครับ สี่พันหนึ่ง เหลือแค่แปดร้อยนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะสำหรับคนที่แคร์เรื่องเงินนะครับ ก็เดินมาได้ไกลนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้ามันถูกก็โอเคนะครับผม อ่ะทีนี้ผมจะ craft ให้ดูนะครับ วิธีการกด craft คือเรากดคำว่า craft แล้วมันก็มีให้เรากดจ่ายตังค์ครับผม เรากดจ่ายไป ทีนี้มันจะไม่มีหลอดโหลด พอหลอดมันโหลดเต็มปุ๊บเราก็จะได้หอกมานะครับ อ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้โฟกัสด้วยนะครับ จะเห็นว่าของที่เหลือเนี่ยจากตอนแรกมันใช้ไม้ สิบหก นะครับ ผมเหลือมา สาม แล้วก็ใช้เหล็ก แปด ผมเหลือมา สอง ซึ่งเราเอาตรงเนี้ยไปทำต่อได้นะครับ เป็นยอดที่เราจะ craft อีกอันหนึ่งโดยที่มันไม่ต้องไปเปลืองแบบซื้อเพิ่มหรือว่าไปแกะมาเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ อ่า ประมาณนี้ผมก็ได้หอกมาละ ทีนี้พอเราได้มาเนี่ยจะเห็นว่า quality มันเป็น normal นะครับผม ก็คือในการ craft เนี่ย quality ที่เราได้เนี่ยมันจะเป็นแบบสุ่มนะครับผม ซึ่งถามว่าทำยังไงให้มีโอกาสได้ quality สูงก็มีอยู่ สอง ตัวช่วยนะครับ ก็คืออันแรกคือสลัดครับ สลัดอันนี้เนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปนะครับจะบวก craft speed craft speed ก็คือความเร็วในการ craft ครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมถึง crafting quality เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย นะครับ crafting quality ก็คือค่าของกรอบอันนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็นกรอบ normal นะก็คือกรอบธรรมดา อ่ะเดี๋ยวผมจะ craft ให้ดูสัก สิบ เล่มแล้วกันนะว่ามันจะเหลือของมาเท่าไหร่แบบใช้ค่าโฟกัสนะครับผม แล้วก็จะดูว่าคุณภาพเนี่ยออกมามากขนาดไหนนะครับผม วิธีการเพิ่ม quality แบบที่ สอง คือเราต้อง craft บ่อยๆครับ อย่างเช่น สมมุติเมื่อกี้เป็นหอกใช่ไหมเป็นหอกมือเดียวนะครับผม ผมจะให้ดูหอกมือเดียวผม นี่หอกมือเดียวคือผมไม่เคย craft เลยนะเลเวลศูนย์ครับ ซึ่งถ้าสมมุติเรา craft มันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะบวกค่า quality นะครับผมจากตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆว่าเรายิ่ง craft มันบ่อยเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่ค่า quality เรามันจะสุ่มมาได้แบบดีๆกว่านี้ที่มันไม่ใช่ normal อ่ะ และถามว่าค่า quality ตรงเนี้ยมีประโยชน์อะไร ค่า quality ตรงนี้ก็มีประโยชน์ในการช่วยเพิ่ม ไอ พี ครับ อย่างเช่น ไอ พี ตอนแรกผมเท่านี้ถ้า quality ดีกว่านี้อ่า ไอ พี ตรงนี้ก็จะเพิ่มครับ ก็คือพลังของ item power นะครับ แล้ว item power เพิ่มเนี่ยคือได้อะไร ก็เราก็จะได้ stat นะครับ ตัวมันเพิ่มขึ้นก็คืออาจจะตีแรงขึ้นทำอะไรแรงขึ้นก็คือค่า stat ตรงเนี้ยเอาง่ายๆนะครับผมเนี่ยแบบ damage โจมตีเพิ่ม max เลือดอะไรตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นครับผมรวมถึง damage skill เพิ่มขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ มาครับผมเรามาซื้อของกัน ซึ่งหอกอันนึงเนี่ยมันใช้ สิบหก กับ แปด ใช่ไหมครับผม ซึ่งถ้าเราจะ craft สิบ อันเนี่ยเราก็ต้องใช้ไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบ อันนะครับผมเราก็ซื้อมาเลยผมบวกกับของเก่านะครับเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้เราต้องใช้ แปดสิบ นะครับผมก็บวกกับของเก่าไปก็เราก็ซื้อมา เจ็ดสิบแปด นะครับผมได้เป็น แปดสิบ ละโอเคนะครับผมเราได้อุปกรณ์มาครบแล้ว คืออันนี้เราถ้าเรามีตังค์เนี่ยเราจะซื้อมา craft เองก็ได้นะ แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่ไม่อยากซื้อเนี่ยเราจะไปแกะไม้มาอย่างเงี้ยครับแล้วเอามาแปรรูปก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ craft เองก็ก็แล้วแต่เราคุยกันไว้ว่าเราจะ craft สิบ อันใช่ไหมครับผม ตามนี้ผมกดให้ดูปึ๊บ นี่ผมเราจะ craft อันนี้สิบอันโดยผมจะกดค่าโฟกัสด้วยในการ craft นะครับแล้วก็จะกินไอ้นี้ด้วยจะกินสลัดด้วยนะครับแบบเอาให้สุดเลยนะครับผมมาโอเคผมกินละ ปึ๊บซึ่งสลัดเนี่ยชิบหายเราจะขึ้นแพะทำไมซึ่งสลัดเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่แค่สองนาทีนะครับไม่เหมือนกับอาหารอื่นที่อยู่ได้สามสิบนาทีนะครับผมเพราะนั้นต้องรีบ craft นะอ่ะสิบอันเราเลือกไปเลยสิบอันกดค่าโฟกัสนะครับ return rate เป็น สี่สิบจุดสอง นะครับเดี๋ยวมาดูว่าจากหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยกับแปดสิบเนี่ยจะเหลือให้ผมคืนมาเท่าไหร่นะครับเผลอๆอาจจะคืนจน craft ได้อีกหนึ่งอันเลยก็ได้นะครับหนึ่งอันหรือไม่ก็สองอันเดี๋ยวผมกด craft ละหน้าที่เราก็แค่รอหลอดเต็มครับเมื่อหลอดมันเต็มปุ๊บอ่ะจะเห็นว่ามันออกมาแล้วนะครับผมอ่ะของที่คืนมาคือหกสิบสี่กับสามสิบสองนะครับผมจะเห็นว่ามันค่อนข้างเยอะนะซึ่งพอมันเยอะเงี้ยเห็นไหมจากตอนแรกผม craft ได้สิบอันตอนนี้ของที่คืนมาเนี่ยทำให้ผม craft ได้อีกสี่อันมันก็เหมือนสี่อันเนี้ยเป็นกำไรนะครับลองคิดสภาพว่าถ้าเราไปแกะมาหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยหรือว่าไปแกะมาแปดสิบเงี้ยเราก็ได้ craft หอกได้เพิ่มอีกสี่อันถ้า return rate เราเยอะเอออะไรประมาณนี้นะครับมันก็เหมือนเราได้กำไรกับหอกสี่อันประมาณนั้นเพราะมันคือมันเป็นของที่คืนมาไงอ่ะถ้าถ้าถ้าคิดถ้าคิดง่ายๆนะอย่างนั้นแต่เอาจริงๆถ้าคิดแบบละเอียดจริงๆมันมีมากกว่านั้นครับซึ่งผมจะจะไม่สอนแล้วกันเพราะว่ามันละเอียดเกินไปเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปเอาแค่นี้พอเดี๋ยวทุกคนอยากเล่นทุกคนก็ไปคิดกันเองแหละผมรู้ทุกคนคิดได้โอเคทีนี้เรามาดูหอกที่เรา craft มานะครับจะเห็นว่ามันมีแยกออกมานะครับเราได้อันธรรมดามาเจ็ดอันนะครับก็คือ normal ต่อมาคือกรอบที่ดีขึ้นคือ good นะครับผมได้มาสามอันแล้วก็กรอบที่ดีเป็นอันดับสามของเกมนี้ครับก็คือ outstand เรามาดู power นะครับ power ของ normal เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับแล้วก็ข้ามมาดู outstand เลยอ่ะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสาม อ่าสิบสาม นะครับ damage ก็จะต่างกันผมยกตัวอย่างนะอันนี้นะครับ damage skill หนึ่งอยู่ที่สองร้อยยี่สิบนะครับแต่พอมาดูที่ outstand ที่พลัง หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยกลายเป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับก็อะไรประมาณนี้เนาะคือความดีของกรอบนะครับก็คือเพิ่ม item power ก็ damage ก็เพิ่มอะไรก็เพิ่ม stat ก็เพิ่มประมาณนี้ครับโอเคอันนี้ของประเภทแรกคือของประเภท combat นะครับจะเห็นว่ามันมี quality นะครับมีกรอบแต่ว่าถ้าเป็นของอีกสองประเภทก็คือการแปรรูปกับการ craft อาหาร craft ยาเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจ quality ครับเพราะมันไม่มีครับ craft ออกมายังไงมันก็ได้ normal ครับผมมันไม่มี outstand ไม่มี good อะไรแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการแปรรูปนะครับดูตรงไหนว่าเมืองไหนได้ค่า return rate สูงเมื่อเราแปรรูปนะครับเหมือนเดิมเลยกดคลิกที่เมืองนะครับแล้วกดเลื่อนลงมาค่าการในการแปรรูปนะครับดูตรงนี้ครับอย่างเช่นเมืองริมเฮิร์ตนะครับเห็นไหมว่าเป็นไฟเบอร์นะครับก็คือถ้าเราแปรรูป fiber fiber ก็คือผ้านะครับก็คือพวกชุดอะไรที่เป็นผ้าเงี้ยเออที่เราเอาไปแปรรูปเป็นผ้าแล้วก็ไป craft เป็นชุดอะตรงนี้ก็จะได้ return rate เยอะนะครับอ่าริมเฮิร์ตเป็นไฟเบอร์อ่าผมยกตัวอย่างอีกสักเมืองแล้วกันเอาเป็นฟอร์ตสเตอร์ลิงนะครับปึ๊บ อ่าฟอร์สเตอร์ลิงเป็นไม้นะครับอ๋อก็ดูตามนี้เลยนะครับว่าใครที่จะแปรรูปอะไรก็ return rate จะเยอะก็ตามนี้ อย่างเช่นเมืองนี้เป็นไฟเบอร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแปรรูปไฟเบอร์ให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดู return rate อย่างอื่นที่ไม่ใช่ไฟเบอร์ก่อนนะครับอ่าอันนี้จะเป็นหนังนะครับผมเดี๋ยวให้ดู return rate ในการแปรรูปหนังนะครับนี่ก็จะเป็นตามนี้เห็นไหมครับว่า return rate ได้แค่ สิบห้าจุดสอง นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูไฟเบอร์นะครับว่ามันได้เยอะตามที่เมืองเขียนไว้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นร้านไฟเบอร์ทั้งสองร้านติดกันเลยนะ อันนี้ก็คือของที่เราจะใช้ craft นะครับผม ก็สามารถแกะมาได้ครับ ของที่เราจะแปรรูปเราสามารถหาด้วยการแกะมานะครับผม แกะมาแล้วเราก็เอามา craft แปรรูปอย่างนี้แหละครับ ทีนี้เนี่ยมันมีสองร้านติดกันถามว่าเราจะเลือกร้านไหนก็เหมือนเดิมครับ เอาเมาส์ชี้ครับดูครับ อย่างเช่นอันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับ user นะครับก็คือคนธรรมดา อันนี้ เก้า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  เลยนะ ก็คือ เก้าพัน นะครับผมเกือบหมื่น ถามว่าทำไมเขาตั้งเยอะคือเขาตั้งไว้หลอกคนที่ไม่รู้ครับ ถ้าใครไม่รู้กด craft ไปนี่ก็คือนั่นแหละเสียตังค์เยอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน tier สองเนี่ย craft ไม่เสียตังค์นะครับ แต่พอมาเป็น tier สามเนี่ยครับเสีย เก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกร้านหนึ่งดีกว่าที่แบบแค่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับผมไม่ถึง เก้าเก้าเก้า นะเท่าไหร่นะครับจากอ่าเก้าสิบบาทครับนี่ครับเหลืออันละห้าบาทคือต่างกันเยอะเลยนะครับนี่เลือกร้านดีๆนะเวลาจะ craft โอเค ทีนี้ผมยัง craft tier สามไม่ได้เพราะว่าผมไม่เคย craft เลยเนาะผมก็จะ craft อ่า tier นี้ให้ดูนะครับ tier สองเห็นไหมว่า return rate จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น สามสิบหกจุดเจ็ด นะครับอ่าก็คือเนี่ยตามนี้เลยนะครับวิธีการดูดูที่เมืองเลยอ่าผมจะ craft แล้วนะสามสิบหกนะครับจะเห็นว่า craft ไปหกสิบเหลือให้ผมคืนมายี่สิบสองเลยนะครับก็เอาไปทำต่อได้นะครับอ่าผม craft ยี่สิบสองไปด้วยนี่เนี่ยเหลืออีกเหลือมาอีกแปดนะครับหลังจาก craft ยี่สิบสองอ่ะ craft ได้อีกอ่ะ craft แปดปุ๊บเหลือมาอีกสามเอา craft ได้อีกนี่ craft ปั๊บปุ๊บเหลือมาอีกหนึ่ง craft ได้อีก นี่สรุปคือตอนแรกนะครับเราซื้อมาหกสิบอันนะครับแปลว่าเราจะ craft ได้แค่หกสิบถูกไหมครับแต่ทีนี้พอมี return rate เนี่ยมันบวกเยอะครับจากเรา craft ได้หกสิบกลายเป็นเรา craft จริงๆได้เก้าสิบสี่นะครับผมอ่าตามนี้นะครับ อ่าทีนี้พอเราจะ craft อันเนี้ยเราก็ต้องมีฝ้ายด้วยฝ้าย tier สามด้วยแล้วก็กระดาษ tier สองด้วยนะครับผมถึงจะ craft อันนี้ได้อ่าเดี๋ยวลอง craft ดูเลยนะครับผมตามนี้แต่ว่าผมยัง craft ไม่ได้เพราะว่าเลเวลไม่ถึงนะครับโอ้โห ขาดอีกนิดเดียวเองคือมันใช้เลเวล สองร้อยสี่สิบผมได้สองร้อยสามสิบสามคือแบบกด learning point ก็ไม่ได้โอเคก็เอาเป็นว่าตามนี้นะครับผม craft ไม่ได้ถือว่าดูดูแค่ tier สองก็พอละมันก็ประมาณมันก็เหมือนกันทุก tier แหละแค่ให้ดู return rate นะครับว่ามันมันทำงานประมาณไหนนะครับระบบของ return rate แล้วก็ระบบของการ craft รวมถึงระบบของการเสียเงินให้แบบที่ที่เรา craft ด้วยนะครับผมว่าอันไหนถูกอันไหนแพงเนาะประมาณนี้จบไปแล้วครับกับประเภทที่สองต่อไปไปดูประเภทสุดท้ายนะครับก็คืออาหารและยานะครับโอเคอาหารและยานะครับผมบอกเลยมีแค่เมืองเดียวนะครับที่ craft อาหารและยาแล้วได้ return rate เยอะขึ้นนะครับผมก็คือเมืองคาริออนครับเมืองตรงกลางซึ่งเป็นเมืองที่ไม่สามารถ warp เข้าไปได้ด้วยนะครับวิธีการจะเข้าเมืองนี้คือถ้าเราจะ warp นะครับเราต้องไม่มีของในตัวถึงจะ warp ได้แต่ถ้าเรามีของในตัวแล้วเราอยากไปเมืองนี้เนี่ยเราต้องเดินไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะ craft อาหารและยาเนี่ยขายนะครับผมซึ่งส่วนใหญ่เขาจะไป craft ที่คาริออนครับเพราะว่ามันได้ค่า return rate เป็นเมืองเดียวที่มีค่า return rate ของอาหารและยานะก็คือนี่ครับเรากดมาดูนะครับผมโอเคจากนั้นเอาลูกศรกดลงมาเหมือนเดิมจะเห็นว่ามันมี food กับ potion นะครับผมก็ตามนี้สองอันนี้คืออาหารและยาเนาะบวกนะครับผมซึ่งเมืองอื่นจะไม่มีเลยนะครับผมถ้าคนขยันนะคือเขาจะขนของเนี่ยทีละเยอะๆนะครับจากเมืองอื่นเข้ามาที่คาริออนจากนั้น craft พอ craft เสร็จเนี่ยก็จะเอาของเนี่ยกลับไปขายที่เมืองตัวเองอะไรประมาณนี้คือถ้าขยันขนาดนั้นนะนะก็ก็แล้วแต่นะครับใครจะขยันไม่ขยันอันนี้คือผมชี้เป้าให้ดูเฉยๆว่า คาริออนอ่ะมันเป็นแค่เมืองเดียวที่ craft อาหารและยาและขึ้นนะครับ แล้วก็ถามว่าวัตถุดิบอาหารและยาได้มาจากไหน คือถ้าเป็นของ combat เนี่ยจะเห็นว่าเราได้มาจากการแกะนะครับแล้วเอาไปแปรรูปถูกปะแล้วเราก็เอาไป craft ของ combat ได้ หรือว่าจากซื้อจากในร้านค้าตรงๆแล้วเอาไป craft ส่วนถ้าเป็นของแปรรูปเนี่ยเราจะแกะมาเองแล้วเอาไปแปรรูปก็ได้ หรือจะซื้อจากในร้านค้าแล้วเอาไปแปรรูปก็ได้นะครับผม แต่ว่าไออาหารและยาเนี่ยมันไม่สามารถแกะมาได้ครับ มันได้แค่ซื้อกับปลูกเองนะครับผม ซึ่งปลูกเองเนี่ยเราก็ต้องมีเกาะส่วนตัวก่อนแบบของผมนะครับ คือถ้าเรามีเกาะส่วนตัวแล้วเราสามารถปลูกพืชได้อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมปลูกข้าวโพดเงี้ย หรือว่าปลูกไออันเนี้ยเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยมันเอาไป craft ยา resistance นะครับผมจะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นพืช tier เจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ กดมาตรงตัว B นะครับ จากนั้นมาที่สายยาผมพูดเร็วเกินไปเพราะว่าช่างมันไม่เป็นไรผมรู้ว่าทุกคนฟังทัน โอเคนะครับผมเข้ามาที่สายยาเสร็จปุ๊บนะครับ คลิกมาดูอันนี้แล้วเราคลิกมาที่ resistance tier เจ็ดนะครับ นี่จะเห็นว่ามันคือดอกอันนี้ดอกเดียวกันที่ผมปลูกอยู่เลยนะครับ ดอกสีเหลืองๆเนี่ย อ่ะตรงนี้ครับเนี่ยที่ใช้ craft ยา tier เจ็ดก็มีดอกสีนี้ดอกสีเหลืองดอก tier เจ็ดแล้วก็มีดอก tier หกดอก tier สี่แล้วก็นมนะครับผมนม tier หกนม tier หกเนี่ยมาจากอะไร อ่านม tier หกก็มาจากสัตว์ฟาร์ม tier หกครับ ซึ่งสัตว์ฟาร์ม tier หกเนี่ยเราก็มาดูเลยเลื่อนมา tier หกนี่ครับก็จะเป็นแกะนะครับผมที่เป็นสัตว์ฟาร์มก็ก็คือนมแกะนั่นเอง ก็จะเป็นนม tier หกโอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน craft ยานะครับ เรามาดู return rate กันนะครับผม return rate อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง นะครับผมอ่าก็คือปกติเลย ถ้ามันไม่มีบวกมันก็อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง เนี่ยแหละครับ ต่อไปจะไปดูร้าน craft อาหารนะครับผม นี่ อาหารนะครับ อ่ากดดูเห็นไหมครับ สิบห้าจุดสอง เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูที่คาริออนกันว่ามันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่คาริออนแล้วนะครับผมก็กำลังเดินไปร้าน craft อาหาร คือผมจะ craft ให้ดูแค่อาหารนะ ตอนนี้ผมมีข้าวอยู่ ข้าว tier สามอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ อันนะครับ อ่าผมจะ craft ให้ดูแค่อาหารนะ เพราะว่าผมจะให้ดู return rate เฉยๆ ประเด็นหลักๆอ่ะ ก็เลยจะไม่ craft ทั้งอาหารทั้งยานะครับ แล้วก็ดูเลย อ่าร้านนี้ สองร้อยหกสิบเก้า ก็ถือว่าถูกแล้วนะ ผมขี้เกียจไปดูร้านอื่นแล้ว เอาร้านเนี้ยแหละ สองร้อยหกสิบเก้า ก็ถูกมากแล้วครับโอเคนะครับผมซึ่งข้าวที่ผมซื้อมาเนี่ยมัน craft ได้อย่างเดียวก็คือซุปนะครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมจะ craft แค่ เก้าสิบหก นะครับ อ่าผมจะแยกไว้ คือไออัน สามร้อย เนี่ยไม่เกี่ยวนะ ผม craft แค่ เก้าสิบหก พอ เก้าสิบหก ก็คือ สอง อันนะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะคืนมาเท่าไหร่นะครับ นี่จะเห็นว่าโบนัสกลายเป็น ยี่สิบสี่จุดแปด แล้วจากตอนแรกเป็น สิบห้า นะครับ อ่า ถ้า craft ที่เมืองปกติเนาะ โอเคผม craft เลย ปั๊บ อ่า craft อีก เก้าสิบหก นะครับผม ตอนนี้เหลือ สองร้อยสี่ แล้ว ผม craft อีก เก้าสิบหก อ่ามาดูนะครับ ปึ๊บ จะเห็นว่าจากตอนแรกเหลือ สองร้อยสี่ นะครับ เห็นไหมมันขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบแปด แล้ว ก็แปลว่าอันนี้คือในส่วนที่คืนมานะครับผม จากตอนแรกเราจะ craft ได้แค่ร้อยชามเนี่ย แต่ถ้าผม craft จริงๆเอาผมลอง craft จริงๆเลยแล้วกัน ไหนๆก็ซื้อมาละ มาจากตอนแรกเรา craft ได้แค่ร้อยชามนะ มาดูว่า return rate เนี่ยคืนมาให้เรา craft ได้สูงสุดกี่ชามนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชามนะครับ จากตอนแรกเราซื้อมาที่ craft ได้แค่ร้อยชามนะ ด้วย return rate ที่บวกไป ยี่สิบสี่จุดแปด เนี่ย เรา craft ได้เป็น ร้อยยี่สิบ ชาม ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการ craft นะครับ ก็ผมอาจจะตกหล่นอะไรบางอย่างนะ ถ้ามีตกหล่นอะไรก็บอกได้ เพราะผมก็ไม่ใช่สาย craft นะครับ แต่เอาแบบ basic basic จริงๆ มันก็มีประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบายครับ ไป craft กันให้สนุกครับ
I just want a bag, like a old lady. I'm backwood smoking, I don't own papers, pass that eight oh eight. That don't.